สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้เห็นหนูใส่ชุดขาวแบบนี้ หนูไม่ได้จะมาปฏิบัติธรรมนะคะ แต่วันนี้หนูจะมารีวิวหางนะคะ ที่จริงนะหางมีทั้งหมดนะคะ5หาง แต่ขายไปได้แล้ว1หางนะคะ อีกหางหนึ่งอยู่ไหนนะ วันนี้จะรีวิวทั้งหมด3หางนะคะ เป็นหางพื้นเรียบ2และหางก้าง1นะคะ จะมีคันไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกัน หางพื้นเรียบนี้นะคะ ปี66นะคะ ปีใหม่มากๆเลยค่ะ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ มาจากอู่The sun ค่ะพี่ขาและหางนี้นะคะ มีทั้งหมด3เพลานะคะ มีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ใช้งานจริงนะคะ พี่ขานี่เลย หนูเดินดูแล้วนะคะ พี่ขาล้อเต็มทุกเส้นนะคะ พี่นี่ร่องยังลึกอยู่เลยนะ บางคนนะคะ ก็ยังดีๆอยู่เลยนะคะ พี่ขาเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะ หนูรีบลงมารีวิวให้ก่อนเลย เพราะว่าได้เห็นแล้วก็ได้รีบจองกันเลยนะคะ พี่ขาราคาแบบว่าดีมากๆเลย อยากให้ทุกคนนะคะ หางนี้นะคะ หางพื้นเรียบจากอู่The sun นะคะ หนูเปิดราคาพิเศษให้กับลูกค้าซื้อพิเศษของหนูไปเลยนะคะ นี่เลยราคาอยู่ข้างบนนี้นะคะ ราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ พี่ขาถ้าสนใจนะคะ สามารถโทรมาได้เลยไปเดี๋ยวเราไปดูหางพื้นเรียบกันต่อ นี่เลยมาต่ออันที่2นะคะ เป็นหางพื้นเรียบเหมือนกันนะคะ หางนี้นะคะ ปี65ก็ถือว่าปีใหม่มากเหมือนกันนะคะ พี่ขาและสภาพนะคะยังสวยอยู่เลยนะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนี่เลยนะคะ หางนี้นะคะก็เป็นแบบ3เพลาเหมือนกันนะคะ พี่ขามาจากอู่ STT นะคะ พี่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพข้างบนกันนะคะยังดีๆอยู่เลยนะ ใหม่ๆเลยนะคะ พี่ ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะใครที่กำลังมองหาหางพื้นเรียบอยู่นะคะ เข้ามาดูได้ที่ KUM ของเรานะคะ พี่ขา มีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นหางพื้นเรียบ หางก้าง หางโรเบตนะคะ แล้วก็หางตู้นะคะ มีมากมายเลยนะคะ หางน้ำมันก็มีนะพี่ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ แล้วไฟของหางอันนี้นะคะ ก็ยังเป็นไฟ LED อยู่เช่นกันนะคะ พี่ขาใหม่ๆแบบนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะ และความยาวของหางนี้นะคะ อยู่ที่ 12.39 ค่ะ และความกว้างของหางนี้นะคะ อยู่ที่ 2.45 ค่ะ ราคาหางอันนี้นะคะ เบามากๆเลยนะคะ หนูเปิดราคาพิเศษให้กับลูกค้าสุดพิเศษของหนูนะคะ ราคาข้างบนนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ไปเดี๋ยวหนูพาไปดูหางก้างกันต่อ นี่เลยนะคะ มาต่อกันที่หางก้างสีเขียวเหนียวซับของเราแบบนี้เลยนะคะ พี่ขา นี่นะคะ เป็นหางก้างนะคะ3เพลานะคะ มาจากอู่ LCH นะคะ ปี 62 ค่ะ แต่ถ้าอยากเก็บงานก็สามารถแจ้งเราได้นะคะ พี่นี่เลยนะคะ เป็นแบบ3เพลานะ ประมาณนี้เลยค่ะ หนูจะเปิดราคาให้คุณพี่นะคะ นี่เลยอยู่ข้างบนนี้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันบ้างไหมเอ่ยสามหางนี้นะคะ ราคาย่อมเยาและปีใหม่มากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหางพื้นเรียบ หางก้างหรือหางโรเบตนะคะ หางน้ำมัน หางปูนผงนะคะ เรามีครบเลยนะคะ พี่ขาที่ KUM ของเรานะคะ สามารถ walk in เข้ามาดูได้เลยนะคะ พี่ขา ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ รถบรรทุกมือสองต้อง KUM ค่ะ